น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปังการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เฮลตี้มาทำอะไรคะ
มาแกะน้ำตาล
แกะน้ำตาลเหรอคะ โอเค
เริ่มทำกันเลยนะคะ
เรามาดูกันเลยนะคะวิ
เอ๊ะดีนะยังไม่แตก ทุกคนแกะยากมากเลยค่ะ
อืม ตอนแรกเราจะต้องแกะน้ำตาลออกจากพลาสติกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าเด็ก
นี่ตัดตรงนี้ค่ะ น้องเฮลตี้จะต้องตัดตรงนี้ โอเค นี่ใช่ค่ะ ตัดตรงนี้ อ่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยมันเหนียวจริงอ่ะทุกคน
วางบนนี้ค่ะ วางค่ะ นี่นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ โอเค วางบนวางบนนี้ได้เลยค่ะอ่าค่ะ แม่ว่ามันก็ไม่ได้ยาก มันไม่ได้ มันไม่ง่ายนะลูกนะ เฮตตี้ทำอะไรลูก
แกะ
มัน มันเป็นวิธีแกะน้ำตาลเหรอคะ เราต้องใช้น้ำลายเหรอลูกหืมแม่มีวิธีเอาไหม เราต้องใช้ไฟแช็กมาลนที่เข็ม
ไม่เห็นเหรอ
มันจะทำให้ร้อน ไหนอะลองดู ไม่งั้นน้องลองแกะไปก่อนด้วยความสามารถของตัวเอง หักไหมคะ เป็นไง ยากเปล่า อืม อืม เราต้องใช้กลยุทธ์นะคะ
เฮ้ยมันเหนียวมากอะทุกคน
อืม แม่ว่าน้องควรจะแกะจากด้านหลังนะคะ มันจะเป็นรอยไว้ให้แล้ว เนี่ย มีรอยอยู่เห็นไหมคะ จิ้มไปเลยค่ะ ตามรอย จิ้มทีละนิดนะคะ ไม่ต้องลากค่ะ จิ้มทีละนิด มันเป็นเกมที่ฝึกความอดทนไปด้วยนะคะเพื่อนๆ
ยังไม่ได้ค่ะทุกคนคือเราต้องใช้เทียนอะทุกคน
เทียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำยังไงคะ
เทียน
ไหนแม่ขอดูสิ
เฮ้ยอึ๊บ
อืม กดเข้าไปลูกกดเข้าไป
อุ้ย
อุ๊ย หักแล้วยังคะ อุ๊ย ออกมาแล้วค่ะเพื่อน
อืมอันนะคะ
ๆ ออกมาแล้วหนึ่งอันค่ะ อื
อืมทุกคน
ม เก่งมาก
ทุกคนสี
อีกสองด้านนะคะเพื่อนๆ
อืม
เก่งมากค่ะ ไหนขอชิมหน่อย
ว้าย
ว้าว well done โรโห well done ไหนดูซิ โอ้โชว์โชว์โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้ยโชว์เป็นรูป โอ้เก่ง แกะน้ำตาลออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเลย ถือว่าสวยงาม
อืม
ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บาย
น้ำตาลอร่อยมาก
Enjoy.